ในครั้งนี้นะครับ สอง สี่ and Life นะครับก็จะมีเรื่องนะครับที่จะมานำเสนอกับการคิดค่าใช้จ่ายหรืออัตราสิ้นเปลืองของรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัว MG4 ของทาง MG นะครับรถคันนี้จะมีการออกแบบแพลตฟอร์มทุกอย่างโดยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีแบตเตอรี่มากถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับและสามารถที่จะเดินทางได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง วันนี้นะครับผมก็อยู่กับรุ่นพี่ผมคนหนึ่งชอบเรื่องรถแล้ววันนี้เราจะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมกับรถคันนี้กัน
ที่บอกว่าประหยัดเนี่ยถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับรถ EcoCar จะมีความแตกต่างกันเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
ใช่คำถามนะ อ่า
มากน้อยขนาดไหน
อย่างแรกเลยก็คือคนที่ดูรถไฟฟ้านี้คือความประหยัด
อืมอ๋อ
ใช่ไหมครับในรูปแบบของ EcoCar ครับ Eco Seeker เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรในการใช้งานเนาะนะครับส่วนรถไฟฟ้าครับจะมีการคำนวณอีกแบบหนึ่งนะครับจะมีข้อแตกต่างกันก็คือระยะทางแล้วเอามาหารกับแบตเตอรี่เนาะแล้วเอามาเป็นค่าใช้จ่ายอันนี้เดี๋ยวผมจะย่อยให้ฟังว่า
อืม อืม อืม
EcoCar นะครับกับตัว MG4 ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม
มีอัตราสิ้นเปลืองหรือค่าใช้จ่ายแตกต่างกันอย่างไรถ้าตามเข้าศูนย์แล้วเนี่ยเขาจะบังคับอยู่แล้วหนึ่งปีหรือ
อืม
สองหมื่น โล ในสองหมื่น
อืม
โลเนี่ยเราสามารถหาร สิบสอง ออกมาเป็นเดือน นั่นคือการใช้งานรถก็อยู่ที่มัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลต่อ หนึ่ง เดือน รถ EcoCar เนี่ยเขาใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร แต่พอเราคิดเป็นปี ปีหนึ่งเนี่ยคือ สองหมื่น โล เราก็เอาตัว ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรมาหารก็จะเติมน้ำมันทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะเวลานี้คือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์เท่ากับว่าถ้าคุณใช้รถ สองหมื่น โล คุณเติมน้ำมัน แปดร้อยเจ็ดสิบ ลิตร คุณจะจ่ายค่าน้ำมันต่อปีคือ สามหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อกี้เราพูดถึงรถน้ำมันแล้วเนาะ MG4 เนี่ยมีแบตเตอรี่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ
อืม
หนึ่งปีเราวิ่ง สองหมื่น โล เอา สองหมื่น โลเป็นตัวตั้งหารด้วย สี่ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เท่ากับจำนวนครั้งครับ นั่นเท่ากับว่าคุณจะชาร์จไฟอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ครั้งต่อ หนึ่ง ปี ชาร์จไฟ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใช้หน่วย ห้าบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ
อ่า
จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทแล้วเราเอา
อือ
สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ คูณด้วย สี่สิบเจ็ด ที่เราบอกเมื่อกี้ ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เมื่อกี้ผมบอกตัวเลขเรื่องน้ำมันไปเท่าไหร่ สามหมื่น กว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
ใช่ไหมครับ สามหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า
ใช่
บาท เราเอาตัวเลขตัวนี้ครับ ในหนึ่งปีนะ มาลบกัน ซึ่งรถไฟฟ้าจะมีส่วนต่างที่ถูกกว่า จะแตกต่างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท
แล้วถ้า เราคำนวณในตามอายุการใช้งานของรถเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยแปดปีล่ะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีเลยเรื่องนี้ทาง เอ็ม จี เนี่ยเขารับประกัน แปดปี
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่น โล
ครับใช่
นะครับ ในนี้เราเราไม่พูดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น โลละเรามาพูดถึง แปด ปีดีกว่า มันจะมีการใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมบอกว่าในตัวของน้ำมันเนี่ยมันคือ สามหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า
หมื่น พัน
บาท
อือฮึ
เราเอาคูณแปดเลยครับ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทในแปด
โอ้
ปีค่าคุณจะจ่ายค่าน้ำมันอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ใน แปด ปีนะ
แปดปี
แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปล่ะ ในตัวรถไฟฟ้าล่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน
หมื่น
เนาะคูณกับ แปด ตัวเลขนะครับก็ออกมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยแปดสิบบาท ตัวเลขห่างกันเป็นแสนเลยนะ ผมจะพูดกับคนเสมอว่าใช้รถอย่าเพิ่งรีบขายใช้ให้คุ้มค่าก่อน
อืม
เพราะว่าในตัวเลขที่บอกมาเนี่ยแค่ แปด ปีอะตัวเลขห่างกันนะเป็นแสนเลย เท่ากับว่าถ้าผมเอาตัวเลข สอง ตัวมาหามาลบกันนะ ส่วนต่างของเขาอ่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะรถไฟฟ้า เพราะว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างที่จะ
อืม
ไม่แพงในการเดินทาง
แล้วนอกจากนี้จะมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกไหมสำหรับรถไอตัว MG4 กับตัวรถน้ำมันเนี้ย
อ๋อ ถ้าเราพูดถึงจุดคุ้มทุนและความคุ้มค่าของของการใช้รถนะครับ รถทุกคันจะมีระยะ maintenance คือเข้า
อือฮึ
service หรือเช็คระยะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้า ปี เราจะเสียค่าใช้จ่ายกับรถที่เป็น Eco Car หรือน้ำมันเนี่ย
อือฮึ
ประมาณ สามหมื่น บวก อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นสามพันบาท
อันนี้อันนี้คือรถน้ำมัน
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็น fixed cost ที่ชัดเจนมากเลย
อืม
อย่าง MG4 ตัวเนี้ยเขาได้ส่งข้อมูลมาให้เราว่าใน ห้า ปีเนี่ยเราจะเช็คระยะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น เท่ากับว่าถ้าเราตัวเลขตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมาลบกันอีก
อือฮึ
จะมีส่วนต่างกันถึง สองหมื่นสองพัน บาท ถ้าเราเอา ตัวเลข gap สองตัว gap สองตัวหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่คุณเติมเติมไฟหรือว่าเติมน้ำมันเนี่ยระยะ แปด ปีเนี่ย
อือฮึ
นะครับ รวมถึงค่า maintenance หรือว่าค่าที่เราเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คเนี่ยมารวมกันเนี่ย
อืม
รถ MG4 หรือรถไฟฟ้าเนี่ยนะจะมีส่วนต่างจากรถน้ำมันอ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ผมบอกก่อนนะ ผมคิดนะเวลานี้หน่วยไฟเนี่ยคือ ห้าบาทห้าสิบ
อือฮะ
ผมเคลมตัวเลขของค่าน้ำมันเนี่ยคือโซฮอลเก้าสิบห้า ณ เวลานี้คือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์หลายๆคนกลัวเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ระยะทางการใช้งานแบตเตอรี่หรืออายุแบตเตอรี่
อือฮึ
นะครับ เราไม่ต้องห่วงเลย อย่างที่เราเข้าใจกันอยู่มอเตอร์รถไฟฟ้าเป็นแบบปิด ใช้งานไปเรื่อยๆครับ เขาไม่ได้เสียกันง่ายๆนะครับ อย่างที่สองครับ เรามีแบตเตอรี่ที่มีระยะการใช้งานการชาร์จไฟได้ถึง สามพัน cycle
อือฮึ
สามพัน cycle ตรงนี้หมายความว่าอะไร โดยปกติแล้วถ้าคุณบอกว่าเอ้ย สามพัน cycle คือ สามพัน ครั้ง ไม่ใช่ครับ นั่นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามพัน ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามพัน ครั้ง ไม่ว่าตอนนี้พี่ไปเติมไฟ ยี่สิบ เปอร์ ห้าสิบ เปอร์ รวมเป็นเจ็ดสิบนะ แล้วพี่เติมไฟอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นหนึ่งร้อย เขานับหนึ่ง cycle
อืม
พูดง่ายๆว่า สี่ร้อย ยี่สิบห้า คูณไปเลยครับ สามพัน ครั้ง นั่นคือระยะทางที่ออกมาคือ
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ต่อการใช้งานแบตเตอรี่หนึ่งลูก
หนึ่งลูกโอ้
เยอะไหม
เยอะนะเป็นล้านเลยนะ
อ่า สองสิ่งหลักๆครับ ที่เราต้องเข้าใจคือหนึ่งเลย ค่าใช้จ่ายในการเติม
อืม
นะครับ ในการเดินทางเนาะ วันนี้เราโดนเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันแพงทุกวัน นะครับ
ใช่
ค่าไฟยังคงที่อยู่ เราสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกอะไร มีตัวเลือกที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่สองครับ คือค่า service ค่า service หรือค่า maintenance เนี่ย
อืม
ตามรอบเนี่ย การใช้ระยะเนี่ย มันคือค่าตายตัวที่รถต้องจ่ายใน ห้า ปี
อือฮึ
ซึ่งสอง gap เนี้ยเราหนีไม่ได้เลย พอเรามารวมกันเห็นไหม อย่างที่เราคุยกันเนาะ ก็คือ
ครับ
ภายใน แปด ปีเนี่ย คุณจะประหยัดไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยยี่สิบบาท แบบชัดๆเลย
อือฮึ
ตัวนี้คือตัวเลขชัดๆไม่ดิ้น เต็มที่นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าค่าใช้จ่ายของไฟกับน้ำมันเนี่ย มีการปรับขึ้นหรือลดลงยังไง แต่ไม่ทิ้งตรงนี้แน่ เพราะเขาลงทีละ ห้าสิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์ ขึ้นทีละบาท
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีในการแนะนำเกี่ยวกับการชาร์จรถคันนี้ไหม
ผมจะมีสูตรคือ สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งหมายความว่าเวลาคุณที่ชาร์จไฟ ดี ซี สาม ครั้ง ผมแนะนำให้ไปชาร์จ เอ ซี หนึ่ง ครั้ง เพื่อเคลียร์ประจุหน้าไฟนะครับ เพื่อเคลียร์ประจุแบตนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่มีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น เพราะว่าการที่ชาร์จไฟเป็น ดี ซี Charger บ่อยๆ หลายๆ ครั้งเนี่ย มันจะเกิดความร้อนสะสมในแบตเตอรี่ทำให้อายุแบตเตอรี่เนี่ยลดน้อยลง
อ๋อ
นะครับ สมมุตินะ เราชาร์จไฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สล็อตในไฟแต่ละตัวไม่เท่ากัน อาจจะ แปดสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด แปดสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด เนี้ย แต่ว่ามันไม่ตรงไง
ฮะ
แต่หน้าจอที่ขึ้นตรงเนี้ย มันคือ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เราจำเป็นที่ต้องไปดันไฟครับ ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แบบนี้รับรองเลยว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น หนึ่งล้านสองแสนโล ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพแน่นอน
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเควันนี้เราได้ความรู้กันเยอะมากเลยเกี่ยวกับ
นะครับ
MG4 คันนี้
อ่า ในครั้งหน้าเนาะนะครับ สองสี่ Live นะครับ จะมีข้อมูลทริคอะไรนำเสนอเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยสามารถทิ้งคำถามไว้นะครับ ใน YouTube ของเราเนาะนะครับ ได้เลยว่าแบบสงสัยอะไร หรือว่ามีข้อสงสัยตัวนี้ หรือว่าใช้งานอะไรไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบหามานำเสนอให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ